สวัสดีค่ะ พบกับพระเครื่องมั่งมี อี พี ที่ หกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้น้องมีพระบ้านราคาแบ่งปันนะพี่นะ รายการละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ มีค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ ก็ถ้าพี่ๆสนใจหลายรายการก็ค่าส่ง ห้าสิบ บาทเท่าเดิมนะคะพี่นะ ก่อนอื่นเลยน้องต้องขอฝากช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆนะ พระเครื่องมั่งมีนะคะ ศูนย์ แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด แปด สาม เจ็ด นะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะ แอดไลน์ผ่านเบอร์โทรเข้ามาได้เลยนะคะ นี่นะ อ่า แล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะพี่ๆนะ เราไปเริ่มกันที่รายการแรกกันเลยนะคะพี่ๆนะ รายการที่หนึ่งนะคะพี่เป็นอ่าสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆนะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ นี่นะคะ น้องซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ นี่นะ ด้านหลังนะคะ เป็นเนื้อผงนะพี่ๆนะ นี่นะคะ เป็นอ่าด้านหลังเป็นตาวัดนะคะ นี่นะ เป็นรูประฆังนะคะพี่นะ ปั๊มตานะ เรียมอยู่ในกรอบพลาสติกใสสวยๆกันเลยนะจ๊ะพี่นะ นี่นะ ลองพิจารณากันดูนะ ชื่นชอบถูกใจยังไงนะคะ รายการละ หนึ่งร้อย บาทนะคะพี่นะ หนึ่งร้อย บาทมีค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะคะพี่นะ ต่อกันที่รายการที่สองค่ะพี่พี่ รายการที่สองนะคะพี่นะ เป็นอ่ากำไลนะพี่พี่นะ เป็นอ่ากำไลนะ นี่นะคะกำไลข้อมือนะคะพี่นะ รายการละ หนึ่งร้อย บาทนะคะพี่นะ เราไปต่อกันที่รายการที่สามเลยค่ะพี่พี่ รายการที่สามเป็นอ่า เหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะพี่นะ นี่นะคะจะเป็นสีแบบอ่า ทองแดงนะพี่นะ นี่นะ สีออกแดงๆนะคะ ด้านหลังเป็นอ่า หนุมานนะคะพี่นะ นี่นะคะ เราไปต่อกันที่รายการที่สี่กันเลยค่ะพี่พี่รายการที่สี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะพี่นะ ดูเก่าๆสวยๆกันเลยนะจ๊ะพี่นะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะพี่นะ ด้านหลังจะเป็นอ่าสิงห์หรือว่า น้องไม่แน่น้องดูแบบอ่า ไม่ ไม่แน่ใจนะพี่นะเดี๋ยวน่าจะเป็นสิงห์นะพี่นะพี่ลองพิจารณาชมกันดูนะคะ นี่นะ ต่อกันที่รายการที่ห้าค่ะพี่ รายการที่ห้าเป็นอ่า เม็ดลูกประคำนะพี่นะ เม็ดประคำนะคะนี่นะ ต่อกันที่รายการที่หกค่ะพี่ๆรายการที่หกเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมนะคะพี่ๆนะเป็นอ่านี่นะ ออกสีเงินเงินนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ต่อกันที่รายการที่เจ็ดค่ะพี่ เป็นปิดตายันยุ่งนะคะพี่นะนี่นะคะ ดูเก่าๆสวยๆนะคะพี่ๆนะ รายการละหนึ่งร้อยบาทนะคะพี่ รายการละหนึ่งร้อยบาทมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทตลอดสายเลยนะคะพี่ๆนะพี่ๆรับกี่รายการก็ค่าส่งห้าสิบบาทนะคะต่อกันที่รายการที่แปดค่ะพี่ รายการที่แปดเป็นตะกรุดนะคะพี่นะนี่นะคะ เป็นตะกรุดสองห่วงนะพี่นะ น้องไม่แน่ใจว่าของอาเกจิอาจารย์ท่านใดนะพี่นะลองพิจารณาดูกันนะคะนี่นะ ต่อกันที่รายการที่ เก้าค่ะพี่ รายการที่เก้าเป็นอ่าพระนาคปกนะพี่นะเป็นหลังเบี้ยนะคะนี่นะอ้าว อ่า เป็นพระนาคปกนะพี่นะเป็นหลังเบี้ยนะคะรายการที่เก้านะคะนี่นะ ต่อกันที่รายการที่สิบนะคะพี่นะ รายการที่สิบ นี่นะคะพี่อ่า เก่าๆกันเลยนะคะพี่นะ พี่ๆลองชมนะน้องไม่แน่ใจว่าเรียกอ่าหลวงพ่ออะไรนะพี่ๆนะ ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ อ่าหากพี่ๆท่านใดรู้นะคะก็นี่นะคะ ต่อกันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆรายการที่สิบเอ็ดเป็นอ่า พระซุ้มอรัญญิกเนื้อตะกั่วนะพี่นะเป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่นะ นี่ นี่นะคะหากน้องพูดผิดพลาดยังไงนะคะน้องต้องขออภัยด้วยนะคะพี่นะดูเก่าๆเลยนะ นี่นะคะจะแบบอ่าเหมือนหักตรงนี้นะคะนะ ลองพิจารณากันดูนะคะต่อกันที่รายการที่สิบสองค่ะสิบสองเป็นพระพุทธชินราชใบเสมานะพี่นะดูเก่าๆเลยนะคะนี่นะ เป็นเนื้อชินนะพี่นี่นะคะ นี่นะคะ ต่อกันที่รายการที่สิบสามค่ะพี่พี่ สิบสามเป็นอ่า จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่นะ ดูเก่าๆเลยนะ นี่นะคะน้อง อ่า นี่นะคะ ต่อกันที่รายการที่ ยี่สิบสี่จ้ะพี่นะ ยี่สิบสี่ นี่นะคะ เป็นเหรียญพระครูวิมลนะคะพี่นะ อ่า เก่าๆสวยๆกันเลยนะจ๊ะพี่นะ ลองพิจารณากันดูนะคะพี่ๆนี่นะคะ ต่อกันที่รายการที่สิบห้าค่ะพี่ เป็นอ่า ปิดตาปิดทวารนะพี่นะ นี่นะคะ ของหลวงพ่ออะไรน้องน้องไม่แน่ใจนะพี่นะ พี่ลองพิจารณาดูนะ นี่นะคะ ทุกรายการนะคะพี่ๆนะหนึ่งร้อยบาทนะคะ หนึ่งร้อยบาทจะมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะพี่นะ ต่อกันที่รายการที่หกอ่าสิบหกค่ะพี่ สิบหกเป็นตะกรุดนะคะพี่นะสิบหกเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิม นี่นะคะ ด้านหลังนะพี่อ่าเป็นกรอบแบบ นี่นะ เป็นตะกรุดนะคะพี่นะเลี่ยมอยู่ในกรอบพลาสติกนะพี่ ต่อกันที่รายการที่เจ็ดอ่าสิบเจ็ดค่ะพี่เป็นบ่วงหน้ากระบาดนะคะพี่นะ บ่วงหน้าขบาดนะคะนี่นะ ชื่นชอบถูกใจยังไงนะคะ สามารถจับจองกับน้องได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่น้อง ให้ไว้นะคะ ต่อกันที่รายการที่สิบแปดนะคะพี่นะ สิบแปดเป็นอ่า หลวงปู่โต๊ะนะพี่พี่เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้นะ นี่น้องเทียบกับเหรียญบาทให้ดูเลยนะพี่ๆนะ อ่า นี่นะคะ นี่นะ น้องเทียบกับเหรียญบาทให้ดูเลยนะ ใหญ่กว่าเหรียญบาทนิดนึงนะพี่ๆนะ เหรียญอ่า ของหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่สิบเก้านะคะพี่นะ เป็นอ่า สมเด็จเกศชัยโยนะพี่ สมเด็จเกศชัยโยนะคะ เป็นเนื้อแบบ อ่าเนื้อผงนะพี่นะ นี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบค่ะพี่ รายการที่ยี่สิบนะคะ นี่นะ เป็นเหรียญน้องไม่ เป็นเหรียญพระครู นิสัยนะพี่นะน้อง น้องไม่แน่ใจว่า ท่านชื่อว่าหลวงพ่ออะไรนะพี่นะลองพิจารณากันดูนะคะ นี่นะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆนะเป็นพระอุปคุปนะคะ นี่นะน้องจะไปเร็วนิดนึงนะพี่ๆนะ พระอุปคุปนะคะ นี่นะ ดูเก่าๆเลยนะพี่ๆนะ ตอนที่รายการที่ยี่สิบสองค่ะ เป็นอ่าพระร่วงทรงเกาะนะพี่ นี่นะคะ ดูเก่าๆเลยนะ เป็นเนื้อชินนะพี่ๆนะ อ่า ตอนที่รายการที่ยี่สิบสามจ้ะพี่ ยี่สิบสามเป็นอ่า เหรียญพระครูไพโรจน์นะคะพี่นะ นี่นะ เป็นแบบอ่าสีออกดุงลุงนะพี่นะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ อ่า ด้านหลังเป็นยันนะพี่นะ ต่อกันที่รายการที่ ยี่สิบสี่ค่ะพี่ ยี่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะพี่นะ นี่นะ ดูเก่าๆเลยนะคะ ทุกรายการนะคะหนึ่งร้อยบาทนะ มีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ต่อกันที่รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ เป็นเบี้ยแก้นะพี่ๆเบี้ยแก้นะคะ ด้านหลังอ่าผูกตะกรุดไว้ด้านหลังนะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่ยี่สิบหกจ้ะพี่ เป็นสมเด็จเกศชัยโยนะคะพี่นะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ นี่นะ ต่อกันที่รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ ยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นนากระไหลเงินนะพี่นะ ตอนที่ยี่สิบแปดค่ะพี่ ยี่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่นะ ดูเก่าๆสวยๆกันเลยนะจ๊ะนี่นะ ด้านหลังเป็นยันนะพี่นะ หากรูปภาพไม่ชัดเจนยังไงเนี่ยอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมนี้สามารถโทรเข้ามาสอบถามอาโทร หรือ inbox เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้เลยนะคะ ต่อกันที่รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะพี่ ยี่สิบเก้าเป็นปิดตาหลวงพ่อเงินนะคะพี่นะดูเก่าๆเลยนะคะ นี่นะ ด้านหลังนะคะพี่นะ ต่อกันที่รายการที่สามสิบค่ะพี่สามสิบเป็นหลวงพ่อโหน่งนะพี่นะ หลวงพ่อโหน่ง วัดคลองมะดันนะพี่นะหากน้องพูดผิดพลาดยังไงน้องต้องขออภัยด้วยนะคะพี่พี่นะนี่นะดูเก่าๆเลยนะ นี่นะคะทุกรายการนะคะพี่ๆนะหนึ่งร้อยบาทนะคะคือมีค่าจัดส่งห้าสิบนะ ตอนที่รายการที่สามสิบเอ็ดค่ะพี่ๆสามสิบเอ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆนะนี่นะเก่าๆเลยนะคะ น้องจะไปไวนิดนึงนะคะพี่ๆนะหากดูดูรูปภาพไม่ชัดเจนยังไงก็ inbox เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้เลยนะคะนี่นะ ต่อกันที่รายการที่อ่า สามสิบสองค่ะพี่ๆอ่าสามสิบสองเป็นพระรอดนะคะพี่ๆนะ เนื้อเก่าๆเลยนะคะนี่นะ ตอนที่รายการที่สามสิบสามค่ะพี่ สามสิบสามเป็นท้าวกุเวรนะคะพี่ๆเหลือที่หรือที่เรารู้จักกันคือพระอาท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่นะ เป็นเนื้อดินเก่าๆเลยนะพี่ๆนะ นี่นะคะสามสิบสามนะคะพี่ๆนะต่อกันที่สามสิบสี่จ้ะพี่สามสิบสี่เป็นปิดตายันยุ่งนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ผ่านนะ ต่อกันที่สามสิบห้าค่ะพี่สามสิบห้าเป็นเหรียญ อ่าเหรียญหลวง หลวงพ่อทวดนะคะพี่ๆนะน้องซูมให้ดูใกล้ๆนะอ่า เป็นเหรียญเล็กๆนะพี่นะเทียบกับเหรียญบาทน้องเทียบกับเหรียญบาทให้ดูนะพี่นะ เหรียญบาทใหญ่กว่านะพี่นี่นะคะ ด้านหลังนะพี่นะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะพี่นะ นี่นะคะน้องเทียบให้ดูนะ เราไปต่อกันที่รายการที่ อ่ะ สามสิบห้าจ้ะอาสามสิบหกจ้ะพี่นะ ขออภัยนะคะสามสิบหกค่ะเป็นเหรียญเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกลวยนะคะพี่นะหลวงปู่กลวยนะคะพี่นะ อ่าน้องพูดผิดพลาดยังไงน้องต้องขออภัยด้วยนะคะพี่นะหลวงปู่กลวยนะคะนี่นะ ฐานนะคะต่อกันที่รายการที่ สามสิบเจ็ดค่ะพี่ สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดเป็นจอบใหญ่นะพี่นะจอบใหญ่ หลวงพ่อเงินนะคะพี่นะดูเก่าๆเลยนะสวยๆเลยนะคะนี่นะ สามสิบแปดค่ะพี่พี่ สามสิบแปดหลวงพ่อรวยนะคะพี่นะ สามสิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ ด้านหลังเป็นยันนะพี่นะ ต่อกันที่สามสิบเก้าเลยค่ะพี่ สามสิบเก้าเป็นอ่า นี่นะคะเป็น ห้ากษัตริย์นะ พระเจ้าห้า พระเจ้าห้าพระองค์นะพี่ๆนะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่พูดผิดนะ พระเจ้าห้าพระองค์นะคะ เป็นเนื้อดินเก่าๆเลยนะพี่ๆนะ นี่นะคะ ต่อกันที่รายการที่สี่สิบค่ะพี่ๆ สี่สิบเป็นอ่า พระชินสีนะคะ พระชินสีนะ ด้านหลังนะคะ เป็นเนื้อชินนะคะพี่ๆนะ มีแปะ แผ่นทองนี่นะคะ นี่นะ เป็นแปะแผ่นทองนะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆเป็นหลวงพ่อไปนะคะพี่นะ ดูเก่าๆสวยๆเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่สี่สิบสองค่ะพี่ สี่สิบสองเป็นสมเด็จนะพี่นะ สมเด็จวัดระฆังนะคะ นี่นะคะด้านหลังนะ ต่อกันที่รายการที่สี่สิบ สี่สิบสามค่ะพี่ๆเป็นหลวงปู่สุขนะคะพี่นะ นี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สี่สิบสี่ค่ะพี่ สี่สิบสี่เป็นอ่า พระกำแพงซุ้มกอนะคะพี่ๆนะ เป็นพระกำแพงซุ้มกอนะคะ เราไป เราไปต่อกันที่รายการที่สี่สิบห้าค่ะพี่ๆเป็นกริ่งนะพี่นะ กิ่งไม่ทราบที่นะคะพี่นะ นี่นะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะ ทุกรายการนะคะพี่ๆนะหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทมีค่าจัดส่งห้าสิบนะคะพี่นะ ก้นนะคะพี่นะ ต่อกันที่รายการที่อ่า สี่สิบหกค่ะพี่เป็นซุ้มกอนะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ นี่นะคะ เราไปต่อกันที่ อ่ารายการที่สี่สิบเจ็ดค่ะพี่ เป็นเสียนฤาษีนะ นะคะพี่ๆนะ เสียนฤาษีพ่อแก่นะพี่ๆนะพ่อแก่นะคะ ด้านหลังเป็นยันนะพี่นะ อ่าน้องพูดผิดยังไงน้องต้องขออภัยด้วยนะพี่ๆนะ นี่นะคะ เราไปต่อกันที่รายการที่สี่สิบแปดค่ะพี่ สี่สิบแปดอ่า เป็นพระชัยวัดยันยุ่งนะพี่นะเป็นของหลวงพ่อนูน หลวงพ่อนูนนะพี่นะคะพี่นะหลวงพ่อนูนนะคะพี่ น้องออกเสียงผิดยังไงน้องต้องขออภัยด้วยนะคะพี่นะ นี่นะคะเป็นยันยุ่งข้างหลังนะคะนี่นะ เราไปต่อกันที่รายการที่ สี่สิบเก้าค่ะพี่นะสี่สิบเก้าเป็นพญาเต่าเรือนนะพี่นะ สี่สิบเก้าเป็นพญาเต่าเรือนมหาโชคมหาลาภนะพี่นะของหลวงพ่อเดิมนะคะ ของหลวงพ่อเดิมนะคะนี่นะ ค่ะเราไปต่อกันที่รายการสุดท้ายนะคะพี่นะเป็นรายการที่ห้าสิบนะคะ รายการที่ห้าสิบเป็นยักษ์วัดระมุดนะคะพี่นะเป็นยักษ์นะ นี่นะคะเป็นแบบอ่าเนื้อเก่าๆเลยนะพี่นะ นี่นะคะชื่นชอบถูกใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะคะ หรืออยากได้รูปภาพเพิ่มเติมยังไงนะคะสามารถ inbox เข้ามาหาน้องได้เลยนะก่อนจะปิดคลิปเนี่ยน้องขอฝากช่องทางการติดต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะพระเครื่องมั่งมีนะคะศูนย์ แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด แปด สาม เจ็ดนะคะเรา เราไปพบกันต่อ อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ